ไม่ค้านสายตา
อ่า
กรรมการไม่ทำให้
ผิดหวัง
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 ไม่ดีใจ
เพราะใส่ speed หมดเลย
เริ่มไลฟ์แล้วนะทุกคนพร้อมปะ
ค่ะ
โอเคเป็นไงบ้างคะคุณกรรมการค่ะวันนี้เห็นน้องๆ speech เป็นยังไงบ้าง
โหจะบอกว่าวันนี้ประทับใจแล้วก็รู้สึกว้าวกับน้องๆหลายๆคนมาก มีทั้งเรียกว่าตัวเต็งที่เห็นถึงพัฒนาการแบบจากแต่ก่อนมาจนถึงทุกวันนี้รู้สึกแบบประทับใจมาก แล้วก็มีมามืดที่หลายคนน่าจะเห็นในวันนี้ที่ได้มีโอกาสได้ shine ก็เลยรู้สึกว่าไม่ว่าน้องจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าจะมากี่ครั้งหรือไม่ว่านี้จะเป็นเวทีแรกหรือเวทีที่เท่าไหร่ ก็จะมีคนที่มีศักยภาพที่สามารถ shine ได้ในวันนี้
แอบ
มีใครที่เซอร์ไพรส์เราไหมแบบเฮ้ยคนนี้แบบ เซอร์ไพรส์หนูเลยอ่ะ
คือจะบอกว่ามีทั้งตัวเต็งที่เซอร์ไพรส์ถึงพัฒนาการ แล้วก็มีทั้งมามืดที่ไม่เคยเห็นน้องมาก่อน แต่ว่าเพิ่งมา shine สาขานี้ ดังนั้นมีทั้งสองฝ่ายเลยค่ะที่เซอร์ไพรส์มาก
เยอะไหมครับที่เรามองไว้เมื่อกี้ ทั้งมามืดและตัว
ก็
ที่เล็งไว้เข้า
เออ
ที่เล็งไว้จริง
ตา
ๆ มีเข้า top 10หลายคนมาก แล้วก็อาจจะมีคนที่ เจอคู่แข่ง
คนแข็งคู่แข่งที่แข็ง
ใช่ คู่แข่งที่แข่งใช่
แข็งแรง
ใช่แล้วก็ไม่ได้ผ่านเข้าไป10คน แต่ว่าถือว่าวันนี้ใน10คนก็คือเซอร์ไพรส์หมดเลยค่ะ จริงๆเก่งมาก
วันนี้แบบเรารู้สึกว่าไหนที่ตัดสินใจยากที่สุดในการให้คะแนนหรือว่าแบบ
ตัดสินใจยากที่สุดหรอ
เลือกน้อง
คือจริงๆจะบอกว่าตอนแรกเวลาที่ speech 77 คนนะคะ คือจะบอกว่ามีหลายคนที่รู้สึกว่าเขา speech ดี แต่ว่า อาจจะไม่ได้ตรงโจทย์คำถามที่ให้มาเลยอาจจะเสียคะแนนตรงนี้ แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบแอบเสียดายในตรงนี้เพราะว่าเห็นถึงศักยภาพแล้วก็เห็นถึง ในเรื่องของ speech ของน้องหรือว่าบางคนที่ speech ดีมาก แต่ว่าในเรื่องของน้ำเสียงกับจังหวะมันอาจจะขาดตรงนั้นมันเลยทำให้ดูไม่ค่อยมั่นใจ77 คนจากคัดเหลือ 20 อ่ะ อันนี้รู้สึกว่าจริงๆ มันจะมีหลักๆอ่ะมันก็จะมีหลายคนที่แบบทุกคนให้เป็นเอกฉันท์แต่ว่าบางคนเราก็จะต้องมาแบบคัดเลือกกันอีกทีว่าโอเคแบบจาก 10 คนนี้อ่ะจะคัดเหลือกี่คนอะไรแบบนี้ค่ะ
อะไรที่ทำให้นางงามตอบพลาดได้ง่ายที่สุดเวลาเจอรอบ speech
รู้สึกว่าจะเป็นในเรื่องของความตื่นเต้น
เอาไม่อยู่
ความตื่นเต้นไม่ว่าจะเป็นตื่นเต้นเวที หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของความการจำสคริปต์มา แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสได้ practice หรือว่าไม่ได้เข้าปากขนาดนั้นนะคะ รู้สึกว่าอันนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่แอบเสียดายเพราะว่าหลายคนมีคอนเทนต์ที่ดี แต่ว่าจะสังเกตว่าอาจจะแบบว่าอากาศหรือว่าอาจจะแบบ stun แล้วก็dead air ไปเออใช่ใช่
ปลายไมค์ อยากแนะนำน้องยังไงบ้าง
จริงๆจะบอกว่าวันนี้แค่เป็นก้าวแรก วันนี้แค่เป็นก้าวแรกแล้วก็อยากจะให้ เก็บวันนี้เป็นประสบการณ์แล้วก็พัฒนาต่อๆไป เพราะว่ามันยังไม่สายเกินไปสำหรับการพัฒนาแล้วก็จะเริ่มต้นใหม่ค่ะ
โอเคให้กำลังใจน้องเนาะ
ใช่ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วย เพราะว่าหลายคนอาจจะไม่ได้เข้า 20 ในวันนี้ แต่ว่าเห็นถึงศักยภาพ แล้วก็อยากจะให้ shine ต่อไปนะคะในแบบของน้อง แล้วก็ unique ในแบบของน้อง แล้วก็อาจจะให้เขาความมั่นใจว่า please believe in yourself มั่นใจในตัวเองว่าฉันก็มี
อ่า
potential ที่จะเป็น the next Miss Universe Thailand ได้ค่ะ
ฟ้าใสคะขออนุญาตถามเรื่องเห็นออกมาโพสต์ถึงเรื่องสถานการณ์ชายแดนด้วยในฐานะมิสยูนิเวิร์สนะครับส่งสารหรือส่งทูตอะไร
ส่งสารไปให้กับใครคะ
เกี่ยวกับชายแดน
คือจะบอกว่าฟ้าใสก็ติดตามข่าวนี้ตั้งแต่จริงๆฟ้าใสเพิ่งกลับมาจากแคนาดาด้วย
โอเคงั้นเอาน้อง เราก็เข้าเรื่องแล้วกันเลย
แล้วก็ตอนแรกคือ ที่ยังไม่ได้ขยับอะไรเยอะเพราะว่าเราอะด้วยการที่เราอยู่ต่างประเทศเราก็อยากจะ make sure ว่าสารที่เราจะส่งออกไปอะมันเป็นความจริง แล้วพอเรามาถึงไทยปุ๊บเราได้มีโอกาสได้พูดคุย แล้วก็ได้มีโอกาสได้เห็นถึง โพสต์แรกที่ทุกคนอาจจะสังเกตก็คือใน Facebook ที่ฟ้าใสแชร์อะค่ะก็คือมาจากของทูต ที่เป็นคนของประเทศไทย UN ใช่แล้วรู้สึกว่าอันนี้เป็นอะไรที่ประทับใจในเรื่องของ speech ของเขามาก เพราะว่ารู้สึกว่าเขา logical แล้วก็เห็นถึง evidence แล้วก็อะไรที่มันเป็น truth ที่มันไม่ได้มีการ เหยียดหรือว่าไม่ได้มีการแบบ เขาเรียกว่าแบบปะทะกันค่อนข้างรุนแรงอะค่ะในเรื่องของการใช้คำพูดอะรู้สึกว่าอันนี้เป็นอะไรที่พูดอย่าง respectful แล้วก็ด้วยหลักฐานมากที่สุด แล้วก็แชร์ออกไป แล้วก็สิ่งที่ฟ้าใสเคยเจอในอดีตก็คือคำว่า fake news แล้วพอมันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับประเทศไทยอะรู้สึกว่ามันไม่ได้อะมันไม่ได้ที่เราจะเงียบต่อไปในเมื่อเรารู้แล้วว่านี่คือความจริง แล้วอันนี้เป็นสิ่งที่คนอื่นควรที่จะได้รับทราบ แล้วก็เวลาที่ได้มีโอกาสแชร์ออกไปจริงๆ <laughs> ก็จะบอกว่าอันนั้นเป็นขั้นตอนแรก แล้วหลังจากนั้นพอมันมีขั้นตอนต่อไปก็คือฟ้าใสแชร์ใน story แล้วก็ใน story อันนี้ก็คืออาจจะห้าหน้าอันแรกที่ฟ้าใสแชร์ไปมันอาจจะมีข้อมูลที่ค่อนข้างเยอะและละเอียด แต่ว่าพอมันเป็น story อันหนึ่งแล้วมันแบ่งเป็นแบบข้อความที่ชัดเจนแล้วมันกระชับได้ใจความอะค่ะก็เลยรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างไวรัลมากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญ ในส่วนที่ฟ้าใสสังเกตนะคะก็คือหลายครั้งอะข่าวสารข้อมูลมันจะออกไปในภาษาไทย แต่ว่าในภาษาอังกฤษอะมันช้ามาก เลยทำให้ชาวต่างชาติหรือว่า inter fans ค่อนข้างที่จะ ไม่เข้าใจว่าเหตุการณ์จริงๆมันเป็นอะไร แล้วขณะที่ฟ้าใสอยู่ต่างประเทศนะคะอยู่กับครอบครัวแล้วก็อยู่กับเพื่อนของคุณพ่อค่ะเขาก็ถามว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงกันแน่ เพราะว่ามันได้ยิน จากสื่อแต่ละสื่อไม่เหมือนกันแล้วข่าวมันไม่ตรงกันฟ้าใสก็เลยต้องกลับไปแบบใช่ต้องกลับไปเช็คให้ชัวร์ก่อน
ไม่เหมือนกัน ต้องเช็ค ให้ชัวร์ แสดงว่าในการที่จะโพสต์แต่ละครั้งฟ้าใสก็คือต้องเช็คให้ละเอียดแบบ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ให้ชัวร์
ให้ชัวร์ก่อน เพราะว่าแน่นอนว่าเราเป็น public figure อะค่ะ แล้วเราเป็นคนที่มีเสียง ที่จะกระจายไปได้ไกลเราเป็นคนที่หลายๆคนมองว่าเป็นคนที่น่าเชื่อถือดังนั้นสำหรับฟ้าใสก็คือต้องเช็คให้มั่นใจก่อนว่านี่คือความจริงจริงๆ แล้วก็จะโพสต์ออกไปค่ะ
พอหนูโพสต์ลงไปอย่างเงี้ยมีฝ่ายตรงข้ามหรืออะไรเข้ามา
เห็นก็มี
เข้า
คอมเมนต์
โอ้โห
มากวนไหมเข้ามากวนไหม
ทัวร์มาลงเหมือนกัน
โอ้โหจะบอกว่าจริงๆตอน
มาป่วนเพราะว่า
หลายๆคนโดน
แรกอ่ะ โดน
โดนเหมือนกันใช่ไหม
จะบอกว่าใน Facebook ตอนแรกอะที่ฟ้าใสแชร์ไปอะก็คือ public แล้วก็เห็นว่ามันมีฝั่งมาถล่ม แล้วฟ้าใสก็แบบว่าตอนแรกก็แบบคิดไม่ได้คิดอะไรมากค่ะ ก็แบบว่าเออแบบลบไปก่อนลบลบลบเพราะมันมีรูปภาพที่ค่อนข้างไม่เหมาะสมที่เขาแชร์มา
เออ
แล้วมันอาจจะกระทบกับภาพลักษณ์ของหลาย ๆ คนนะคะก็เลยแบบค่อนข้างลบแต่ว่าไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่าแบบว่าเออก็คุณเขียนมามันก็เป็นพื้นที่ของฉันเหมือนกันฉันก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าฉันอยากจะเอาอะไรให้อยู่ในฟีดของเรา
เออ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ปิดให้เฉพาะคนที่ follow ฟ้าใส
อ๋อ
ในการโพสต์แต่ว่า IG อะเปิด ถ้าเกิดไปดูใน IG จริงๆก็จะเห็นว่ามีกี่ร้อย500-600คอมเมนต์ไหมคะที่มีการโจมตีค่อนข้างเยอะ แต่สำหรับฟ้าใสก็คือฟ้าใสไม่แคร์ว่ามันจะมีการโจมตียังไงจากใครที่รับความจริงไม่ได้ เพราะสำหรับฟ้าใสก็คืออันนี้มันเป็นความจริงที่ได้มีการตรวจแล้วว่านี่คือความจริง truth from Thailand ดังนั้นเวลาที่เราพูดความจริงมันไม่มีอะไรที่เราต้องกลัว
แต่เราไม่ได้มีเขียนข้อความ ตอบโต้ไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้เขียนข้อความตอบโต้เพราะว่ารู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องไปทะเลาะกับคนที่ ไม่กรองข้อมูล เพราะว่าถ้าสมมติเขาได้มีโอกาส ได้เห็นแล้วก็เขาคิดเขาใช้สติในการที่จะตอบหรือใช้สติในการที่จะตอบโต้จริงๆค่ะเขาต้องไปเช็คข้อมูลที่แท้จริงก่อนไม่ใช่เช็คจากข้อมูลฝ่ายเดียว แล้วก็มาเข้ามาแบบว่าโจมตีเราสำหรับฟ้าใสแค่รู้สึกว่าหลายหลายครั้งอะค่ะจะมีการ โจมตีเกิดขึ้นเนื่องจากว่ามันจะมี หลายอย่างที่เราไม่สามารถรู้ได้ว่าอีกฝั่งหนึ่งกำลังคิดอะไรอยู่หรือว่าได้รับสารข้อมูลจากใคร ดังนั้นเราจะไม่ได้blame เขาในสิ่งที่เขาทำเขาอาจจะรักชาติของเขา เขาก็เลย protect ชาติของเขาออกมาใช่แสดงออกมา
แสดงออก
ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่แค่นั้นฟ้าใสก็โดนโจมตีในเรื่องของ direct message เหมือนกัน แต่ว่าเราเลือกที่จะมองว่าก็เราทำในสิ่งที่ถูกต้องสำหรับเราแล้วแล้วคนอื่นจะรับได้หรือไม่ได้ อันนั้นก็คือเรื่องของเขา เพราะว่าอันนี้คือ truth from Thailand
แสดงว่าอะไรก็ทำให้เราหวั่นไหวไม่ได้ใช่ไหมเรื่องนี้
ไม่ค่ะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นความจริงความจริงไม่มีวัน
จะบล็อกจะลบเลยไหมไอ้ที่มาป่วน
ไม่เคยบล็อกค่ะ ไม่เคยบล็อก แต่ว่าก็ลบเพราะว่าส่วนตัวแล้วก็คือ แต่หมายถึงว่าใน IG อะฟ้าใสก็ไม่ได้ลบ ถ้าเกิดอะไรที่มันเป็นแบบข้อความส่วนตัว ก็ลบเพราะว่ามันก็แบบ มันไม่ใช่คือเวลาที่อะไรที่มันไม่ใช่ความจริงอะเข้ามา เราก็ไม่ได้แคร์อะไรมากค่ะ เราก็แค่ลบออกไปนั่นแหละ
ๆหลังจากนี้เราจะ support ยังไงบ้าง support ประเทศไทยยังไงบ้าง
ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมค่ะ ก็เวลาที่มีข่าวอะไรออกมา
อ่า
อะไรที่มัน discredit เราไม่ใช่ความจริงฟ้าใสก็จะใช้ภาษาอังกฤษคือความสามารถของฟ้าใสที่จะช่วยได้ก็คือ สังเกตเลยว่าในหลาย ๆ ครั้งเวลาที่มีข่าวแชร์ออกมาเป็นภาษาไทยอะค่ะ มันอาจจะยังไม่ค่อยมีภาษาอังกฤษที่แชร์ออกไป สิ่งที่ทุกคนจะเห็นก็คือส่วนใหญ่ฟ้าใสจะแชร์ข่าวเป็นภาษาอังกฤษมากกว่า เพื่อที่จะได้ให้ inter fans ให้เห็นแล้วก็รับทราบข้อมูลที่แท้จริงค่ะ
สุดท้ายอยากให้กำลังใจค่ะแนวหน้าทุกคนไม่ว่าฝ่ายไหนหมายความว่าคนไทยอะนะ
โอ้โห ค่ะ
เจ้าที่ทุกฝ่ายอย่างเงี้ยเราอยากให้กำลังใจยังไงบ้าง
ค่ะ ฟ้าใสก็อยากจะให้กำลังใจ แนวหน้าทหารทุกท่านนะคะที่กำลังทำหน้าที่ปกป้องทั้งที่ดินแผ่นดินของประเทศไทย แล้วก็ผู้คน security ของคนไทย แล้วก็อยากจะขอบคุณจริงๆ แล้วก็อยากจะแสดงความเสียใจมาก ๆ เลยค่ะกับคนที่เสียชีวิตหรือคนที่บาดเจ็บ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแนวหน้า หรือว่าคนที่เป็น civilians ผู้คนทั่วไปที่ได้รับผลกระทบจากสิ่งนี้ แล้วก็อยากให้ทุกคนทราบนะคะว่าคนไทยทุกคนอยู่เบื้องหลังคุณ แล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนคุณ You are not alone and we are here behind you every step of the way ค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะลูกขอบคุณค่ะ insert หน่อยนะคะ
ขอภาพนี้หน่อยนะครับ มาใส่ครับค้างข้างบนครับ